ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ แฟนสาวของนักบอลบุนเดสลีกาที่น่ากินที่สุด อาจมีภาพที่ท่านเห็นและต้องสะดุดฉุดให้ท่านบริหารข้อมือกระผมขอให้อดทนแม่ขยับมือตนเองไปมานะครับ หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่ สิบ แคทชี่ฟิชเชอร์ สาวนางแบบโฆษณาชื่อดังลั่นโลกตัวเธอมาด้วยใบหน้าแบบฉบับสาวเยอรมันแท้ๆแม่ภูมิใจชิบหาย ด้วยสไตล์สาวตาโตที่ไม่ใช่สาวบางโพหุ่นสูงยาวเข่าดีหน้าอกดูเด่นเห็นแล้วมันขึ้น และเธอผู้นี้เป็นแฟนสาวหวานใจของกองหลังชาวเยอรมันของดอร์ทมุนด์อย่างมัตส์ฮุมเมลอือหือผมนี่เห็นแล้วอยากจะมัดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนเลยฮะ อันดับที่ เก้า ลิซ่าโรเซนแบทสาวโนตมซะจมหูขวัญใจชาวเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ใครจะเชื่อว่าเป๊ะปะเชฟบะขนาดนี้มีลูกไปแล้วหนึ่งคนแต่ด้วยความเอ็กเซ็กซี่นี่ยังคงเต็มปรี่อยู่ในตัวเธอไม่มีหดหายตายจากไปไหน ซึ่งไม่แปลกใจว่าพี่เวเดนเฟเลอร์โกดอร์ทมุนด์ทำไมหลงรักหัวปักหัวปั๊มก็มันสุดยอดสักขนาดนี้อะพี่เอ๋ยอันดับที่ แปด แอนนาเลวันดอฟสกาสาวสวยรวยเสน่ห์ที่เป็นสาวชอบออกกำลังกายและเป็นครูสอนโยคะหุ่นจำบ้าเห็นแล้วพังงะกันทุกคน ซึ่งตัวเธอสวยน่ารักเซ็กซี่ยังไม่พอแต่ยังชอบออกกำลังกายยักย้ายส่ายสะโพกเห็นแล้วหน้าโยกสักสองสามที แต่ก็กลัวว่าพี่เลวันดอฟสกี้จะขยี้ผมตายนี่แหละฮะนี่มันแจมแมวแวววับหน้าจับไปซะทุกส่วนจริงๆอันดับที่เจ็ดซิล่าซาฮินนางแบบนิตยสารเพลย์บอยผู้ชายดูแล้วซอยมือยิกยิกเธอเป็นลูกครึ่งตุรกีเยอรมันที่หุ่นของเธอแค่ดูคลิปก็ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งเลย ด้วยใบหน้าละตินสวดทรงน่ากินแบบนี้พี่บูโดกันพ่อมึงกุนโดกันคงเคี้ยวมันทุกคืนแน่นอนเออขอโทษนะฮะผ้ามันบังช่วยขยับออกขวาสักสามองศาจะได้ไหมเนี่ย อันดับที่ หก ลิซ่ามูลเลอร์สาวผิวขาวหน้าหวานชาวเยอรมันเคี้ยวมันทุกคน ซึ่งความสวยของเธอเปรียบเสมือนเทพธิดาแห่งเมืองมิวนิกกลับชาติมาเกิด ซึ่งคุณเธอมีใบหน้าที่หวานหยดย้อยเหมือนแม่ชะม้อยราดนมข้น ทั้งตาจมูกปาก perfect เยี่ยงก่อนมุดช่องคลอดมาเกิดเธอได้ปรับแต่งใน Photoshop มาเรียบร้อยแล้ว เห็นแบบนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมพี่โทมัสมุลเลอร์ดียิงเอายิงเอาก็กำลังใจที่บ้านมันเด็ดแบบนี้นี่เอง อันดับที่ ห้า เลน่าเทอร์ลาว สาวคนนี้ถึงแม้จะเป็นแค่สาวเยอรมันธรรมดา ธรรมดาไม่มีดีกรีอะไรมากมายและไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก แต่ในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่เยอรมันคว้าแชมป์ใบหน้าและหุ่นอัน perfect ที่ตอนลงมาแสดงความดีใจตอนเยอรมันกำลังเถลิงแชมป์ทำเอาสะกดสายตาชายหื่นทั้งโลกต่างพร้อมใจกันอิจฉาพี่กองกลางตัวรุกอย่างดัสเลอร์กันอื้อซ่าเลยทีเดียวเชียวเหอะ อันดับที่สี่เมลิซ่าซัตตานางแบบไฟหน้าพลังแรงมาเจิดจ้าทุกองศาเธอมาพร้อมกับนมคู่โตที่เดินแล้วเด้งดึงไปมาชวนมองเป็นที่สุดไม่ใช่แค่หน้าอกเธอแต่เธอยังพกหุ่นที่ดูดีแบบสามร้อยหกสิบองศาไม่ต้องพึ่งพาแอปพลิเคชันและยิ่งเวลาเธอถ่ายแบบด้วยแล้วชายใดได้เห็นนี่ต้องขยับมือขึ้นลงกันทีๆแหละฮะซึ่งนางแบบคนนี้เป็นหวานใจคนเดียวของพี่เควินปริ้นบัวเต็งที่เจอ MESSI ล็อกหลบหงายเองเมื่อไม่นานมานี่เองไม่เป็นไรกลับบ้านไปมีกำลังใจคู่ใหญ่รอให้ซบอยู่อือหือเชี่ยนั่นมันหัวนมหรือเม็ดกระดุมวะนั่นน่ะมองไม่ออก อันดับที่สามมาเรียอิมิสคอร์นางแบบชุดชั้นในเอวบางบางอย่างกับกระดาษ เอ สี่ มาด้วยสไตล์สาวน่ารักมีอารมณ์ขันแต่ไม่ใช่ไก่นะซึ่งตัวเธอคนนี้เป็นแฟนของกองกลางอย่างคาบี้มาติเนตถึงแม้ช่วงนี้พี่คาบี้มาติเนตจะไม่ได้ลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกมากนักแต่ถ้าพี่แกกลับบ้านเมื่อไหร่เชื่อว่าพี่แกลงสนามทุกคืนเป็นแน่ อันดับที่สองแอนแคทเธอรินบอมเมลนางแบบสุดเอ็กเซ็กซี่หน้าตาดีดีที่ใครได้มองก็ต้องแข็งไปตามๆกันผมหมายถึงตานะด้วยความเอ็กและเซ็กจัดเอ้ยเซ็กซี่ขั้นสุดยอดของเธอทำให้น้องแอนได้รับการโหวตว่าเป็นแฟนสาวที่ perfect ที่สุดของนักเตะเยอรมันกันเลยทีเดียวเห็นอย่างนี้พี่เกอร์เซ่บอกกูปี้เอ้ยกูปลื้มใจเลย อันดับที่หนึ่งมาร์กาเร็ตนัตสุกิลูกครึ่งญี่ปุ่นแคนาดาของดีพรีเมียมจากแดนเอเชียเรานี่เองเธอเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ในแดนอาทิตย์อุทัยโดยมีผลงานได้ถ่ายแบบชุดชั้นในให้คนได้เห็นและต้องตาค้างไม่ยอมกลับบ้านกันไปตามๆกันเพราะใบหน้าที่โคตรจะน่ารักของเธอที่เนียนทุกส่วนล้วนเป็นของดีซึ่งไม่ว่าใครที่เดินผ่านบ้านพี่คากาวะแต่ละทีนี่ได้ยินอยู่ทุกคืนเลยกิมูจิอิไตกิมูจิอิไต และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ชอบใจอันดับไหนอย่าลืมเม้นไลค์กันไว้ด้วยสนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Super Score อัปเดตผลบอลกันสดสดสดกว่ากุ้งทะเลเผาแถวเยาวราชเจาะลึกแม่นยำทำเหตุการณ์ทุกข่าวสารทุกประตูพร้อมให้คุณโหลดกันฟรีๆได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่